แห่จองโตโยต้า bZ4X ทะลุ 1,000 คันแล้ว นายศุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เผยยอดจองสิทธิ์รถยนต์ไฟฟ้า BEV อเนกประสงค์รุ่น NEW bZ4X แตะระดับ 1,000 คัน หลังการเปิดรับจองสิทธิ์รถยนต์ไฟฟ้า BEV รุ่นดังกล่าวผ่านช่องทางออนไลน์ เพียงแค่ 3 วัน เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับ NEW bZ4X ประกอบและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น โดดเด่นด้วยดีไซน์การออกแบบที่สะดุดตาและน่าดึงดูด ใช้เวลาในการชาร์จเร็วขึ้น และที่สำคัญในรุ่นระบบขับเคลื่อนล้อหน้าที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ยังสามารถทำระยะการขับขี่ได้ถึง 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ข้อมูลระยะทางวิ่งสูงสุดอาจมีการเปลี่ยนแปลง โดยอยู่ระหว่างการรับรองขั้นสุดท้าย ภายใต้มาตรฐาน NEDC ซึ่งไกลกว่ารถหลายรุ่นด้วยกัน นอกจากนี้พละกำลังสูงสุดยังได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น และติดตั้งระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบมาตรฐานโตโยต้าในทุกรุ่นย่อย กับเสถียรภาพ Stability ความรู้สึกในการควบคุมพวงมาลัย Steering Feel ความนุ่มนวล Riding Comfort และประสิทธิภาพการเบรกที่อยู่ในระดับสูงสุดในรถระดับเดียวกัน นายศุภกร รัตนวราหะกล่าวว่า โตโยต้าขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความสนใจจองสิทธิ์ NEW bZ4X ทั้งการให้ความไว้วางใจทางด้านคุณภาพ การบริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อมั่นที่มีให้กับบริการหลังการขาย ซึ่งรวมถึงความพร้อมของระบบการจัดการชิ้นส่วนอะไหล่ และเครือข่ายงานบริการที่ครอบคลุมกว่า 450 แห่งทั่วประเทศ โดยโตโยต้าตั้งเป้าที่จะขายรถรุ่นนี้ที่ 6,000 คัน ในช่วงปีแรก ซึ่ง NEW bZ4X จะสามารถเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าได้ในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ทั้งนี้ผู้ที่สนใจจองสิทธิ์เพื่อเป็นเจ้าของ NEW bZ4X ยังสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่ https://stores.toyota.co.th รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า ราคาเริ่มต้น 1.5 ล้านบาท รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ราคาเริ่มต้น 1.6 ล้านบาท มาพร้อมสีภายนอก 4 สี ได้แก่ Precious Metal Black Roof Platinum White Black Roof Emotional Red Black Roof และ Attitude Black พิเศษ รับทันทีส่วนลดเงินสด 20,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% เฉพาะ 2,000 สิทธิ์แรกสำหรับลูกค้าที่จองสิทธิ์ตั้งแต่ 21 สิงหาคม ถึง 19 ตุลาคม 2568 หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมด อัตราดอกเบี้ยคำนวณจาก down payment 25%ขึ้นไป นาน 48 เดือน สำหรับผู้ซื้อที่ผ่านการอนุมัติจาก Toyota Leasing ประเทศไทยจำกัด โดยคำนวณจากดอกเบี้ยต้นงวด และส่วนลดดอกเบี้ยรถไฟฟ้า